สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับบรรยากาศอันนี้อยู่ริมน้ำโขงนะครับ พี่น้องอยู่ที่บ้านต้อนอำเภอรัตนวาปีนะครับ ที่ท่าทรายสุวารีนะครับ พี่น้องมีน้องสาวคนรู้จักกันเพิ่นอ่าเฮ็ดงานอยู่นี่เนาะแล้วก็ อ่าเลยขออนุญาตพามาชมนะครับ พี่น้องผมก็เพิ่งเคยมาเห็นนะครับ อันนี้คือท่าทรายนะครับ ที่ว่าเขาดูดทรายจากน้ำโขงขึ้นมานะครับ อันนั้นก็จะเป็นดูดทรายขึ้นมาแล้วก็คัดเป็นหินนะครับ แยกหินต่างหากเนาะนี่นี่นี่ก็จะมากองกองไว้นะครับนี่เขาก็ปรับพื้นที่ลงไปนะครับ อันนี้จะถือว่าเป็นท่าทรายใหญ่นะครับ ของของที่นี่นะครับพี่น้องท่าทรายสุวารีนะครับ นี่ เขาต่อออกไปพูดนะครับ ไปดูดทรายเนาะ <coughs> ต่อท่อออกไปนู่นไกลเลยนะครับ นี่ อันนั้นจะเป็นตะแกรงนะครับ ตะแกรงที่ว่าแยกหินกับทรายออกนะครับ อ่า หินกับกล่องไว้ต่างหากเนาะนี่นะครับ นี่ยังอยู่ในเขตของอ่าจังหวัดหนองคายนะครับ จะเป็นอำเภอรัตนวาปีนะครับบ้านต้อนนะครับ เลยไปอีกก็จะเป็นปากคาดนะครับ พี่น้องเป็นอำเภอปากคาดเป็นจังหวัดบึงกาฬแล้วนะครับ นี่ นี่รถขนทรายนะครับอ้าวแป๊บเดียวก็เต็มแล้วนี่ มึงยาเห็นเพิ่งขน <coughs> จ้า ก็ ที่นี่ก็จะทำงานเช้าถึงเย็นนะครับ พี่น้องเพราะว่าถามเพิ่นกลับบอกว่านี่ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสะดวกสักหน่อยเขาจะพาลงไปข้างล่างนะครับ ได้เห็นบรรยากาศใกล้ๆนะครับ พี่น้องถือว่าโอกาสดีหลายนะครับได้เข้ามาเห็นแบบนี้เนาะเพราะว่าเออเขาก็บ่เคยเห็นหาดทรายเพราะแถวที่อยู่พลพิสัยน่ะบ่มีนะครับ ในเมืองบ่มีมีแต่อยู่ตรงทางบ้านหัวหาดเนาะที่เห็นแต่ว่าก็บ่เคยได้เข้าไปเมืองแบบนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ ตรงนู้นก็เป็นอีกท่าทรายหนึ่งนะครับ นี่ นี่เอาขึ้นมาก็มาขนกองเป็นภูเขาทรายแบบนี้นะครับ โอ้อันนี้จะเป็นท่อนะนี่ท่อท่อท่อเหล็กท่อเหล็กขนาดใหญ่ อ่าก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับได้พาพี่น้องมาเมืองนะครับพี่น้องนี่อีกหนึ่งอ่าธุรกิจนะครับเนาะเออเบื้องหลังเบื้องหลังของอ่าว่าเขาเอาทรายเอาหินมาจากไสไปสร้างนะครับพี่น้องเพราะว่าทรายนี้จะส่งไปทั่วประเทศนะครับทรายน้ำโขงนี่เป็นทรายที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็หินน้ำโขงนี่หายากนะครับอ่าเนาะก็ เออถือว่าเป็นสิ่งแปลกใหม่ของเขานะครับที่ได้เห็นนะครับเอาที่ท่าทรายสุวารีนะครับรัตนวาปี อ่าบ้านต้อนนะครับบ้านต้อนอำเภอรัตนวาปีนะครับ อ้าวสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับนี่อยู่ที่ป้ายคำขวัญเมืองพลพิสัยนะครับพลพิสัยเมืองมีชื่อเสียงหลวงพ่อพระเสี่ยงศักดิ์สิทธิ์สายโลหิตหล่อเลี้ยงอีสานปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคโลกนะครับ เอาเติมให้มีโลกน้ำนะครับ <laughs> อ่ะนี่ตรงนู้นจะเป็นลานนาคาเบิกฟ้าแห่งที่สามนะครับกำลัง เริ่ม อ่าปรับพื้นที่เนาะเดี๋ยวจะวางเสาแล้วนะครับพี่น้องเออ แต่ว่าเราจะพามาชมอะไรทางนี้ดีกว่านะครับนี่ทุ่งทานตะวันเริ่มบานแล้วนะครับพี่น้องมีอ่า ไทยพี่น้องบ้านเฮาเพิ่น ปลูกนะครับปีที่แล้วเพิ่นก็ปลูกเนาะปีนี้เพิ่นก็ปลูกอีกนะครับพี่น้องก็ได้มาชื่นชมด้วยกันนะครับก็เป็นชาวชุมชนแถวนี้นะครับที่ว่าเพิ่นซอยกันปลูกแล้วก็ดูแลมานะครับพี่น้องนี่ อ่าเริ่มจะบานแล้วเดือนหน้าก็คงจะบานเต็มที่นะครับ ทุ่งทานตะวันของเราเขาก็มาแบบว่า อ่าช่วงแดด แดดแดดแน่เนาะนี่นะครับอุ้ยแดดกำลัง แดดกำลังจะอ่อนๆนิดนึงนะครับแต่ก็แห้งอยู่เอา เพราะว่ามาชมดอกไม้ก็ต้องมาชมแบบตอนมีแสงหน่อยนะครับสวยงามสวยงามเดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆรึบ โอ้ มันก็ใหญ่เร็วเนาะนะครับเพราะว่าผมเพิ่งเพิ่งเห็นตอนเพิ่นปลูกนี่ก็ บ่จากเดือนนะครับพี่น้องแต่ว่ามันมันมันใหญ่เร็วเนาะเออเพราะว่าดินดีนะครับดินดีแล้วก็น้ำดีเนาะนี่เขาก็จะหันหน้าออกแดดหน่อยนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆสวยๆ นี่มาถ่ายรูปได้นะครับเพราะว่า เริ่มเริ่มนะครับเริ่ม เริ่มบานกันแล้วนะครับก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ ที่บานๆนะครับนี่สวยมากเลยเป็นทุ่งทานตะวันริมโขงบ้านเฮานะครับ อืมฝั่งทางนี้บานหมดแล้วนะครับเออสวยมากสวยมากนี่ แสงสะท้อนพระอาทิตย์กับน้ำนะครับ ก็เป็นความงามที่ ริมโขงพลพิสัยบ้านเฮานะครับพี่น้องนี่นะครับ ต้องหันมาทางนี้อ่าเมื่อกี้มันแสงเยอะนี่ หันทางนี้ยิ่งสวยเลยนะครับดอกใหญ่มาก นี่ดอกไม้ก็คู่กับผึ้งนะครับ เกสรดอกไม้นี่ผึ้งตัวใหญ่ๆ นี่อู้ดอกนี้ดอกใหญ่มากเลยดอกใหญ่มากดอกใหญ่มาก ว้าว ว้าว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 เอ้า มาชื่นชมน้ำกันครับพี่น้องผ่านไปผ่านมากันอย่าเด็ดนะครับอย่าเด็ดเนาะนะครับมาดูมาชมด้วยกันนะครับ นี่จะได้เก็บไว้ดูด้วยกันนานๆนะครับที่ริมโขงพลพิสัยบ้านเฮานะครับนี่สวยมากสวยมากเลย ตรงนั้นเพิ่นปลูกผักน้ำนะครับนี่ อันนี้มะเขือเทศจ้าบักเลนบักเขือเลนบักเขือเครือ ทางพุ่นกับผักคะน้านะครับบักถั่ว ดินแดนนี้อุดมสมบูรณ์จ้านะครับที่พลพิสัยบ้านเฮานะครับนี่ โอ้แดดสักหน่อยแดดแดดแดด เดี๋ยวเอามาถ่ายคู่กับดอกนี้ละกันนี่ดอกใหญ่ๆนี่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในพลพิสัยบ้านเฮาครับโอ้โหวิวตรงนี้สุดยอดนะครับก่อนพระอาทิตย์จะตกดินเนาะเรือมาจอดตรงนี้พอดีนะครับโอ้ยบรรยากาศ ที่สุดของแจ้เลยที่นี่กับหาดบ้านเวิร์นนะครับ หาดแม่น้ำโขงบ้านเฮานะครับ มาจังใดก็ชื่นใจครับพี่น้องโอ้ได้เห็นได้มีบุญได้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับอยู่กลางแม่น้ำโขงเลยนะครับนี่ ทางพุ่นก็เป็นในเมืองนะครับ อ่าพระอาทิตย์จะตกแล้วนะคะค่อยๆตกละครับ บรรยากาศแบบนี้ได้เก็บมาให้พี่น้องในเมืองเนาะโอ้ได้มาเห็นกับตาให้งามครับงามหลาย คนก็ออกไปเล่นน้ำตรงกลางน้ำโขงเลยนะครับ พระอาทิตย์ค่อยๆหายแล้วค่อยๆหายแล้วอ่า ได้ชื่นชมบรรยากาศแบบนี้น้ำกันเนาะพี่น้องเนาะนี่นะครับ ผู้อยู่ทางไกลผมมีโอกาสได้มากะ อ่าผมกะอยากเป็นตัวแทนถ่ายทอดให้ได้เห็นนะครับ พระอาทิตย์ก็จะบดแล้วนะครับ เวลาขึ้นก็ขึ้นทางเมืองไทยไปตกตกทางเมืองลาวเนาะพระอาทิตย์นี่ครับอ่านะครับพระอาทิตย์ตกแล้ว ค่อยๆหายละนี่ แล้วก็เล่นน้ำกันต่อนะครับ จะมีเรือทั้งไทยพี่น้องคนไทยแล้วก็คนลาวนะครับเอาเรือข้ามมาคนไทยกับบางคนมีเรืออยู่บ้านแถวๆนี้เขาก็เอาเรือข้ามเอาเรือล่องมานะครับนี่ ครับ อยู่ที่หาดบ้านเวิร์นนะครับหาดบ้านเวิร์นในตำนานกลับมาแล้ว บ้านเวิร์นบีช โพนพิสัยบ้านเฮา พระอาทิตย์ตกแล้ว